สวัสดีครับ KSL RidingSkill นะครับ วันนี้เรามาอยู่ริมถนนพระรามที่ 3 นะครับ กรุงเทพมหานครครับ ที่ Givi Point นะครับ หรือโชว์รูมของผลิตภัณฑ์ Givi ครับ Givi เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับนักขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ มีให้เลือกใช้เยอะมากนะครับ ที่แข็งๆของแบรนด์นี้เลยนะ ก็คือกล่องเก็บของอเนกประสงค์นะครับ แต่ที่นี่ไม่ได้มีแค่แบรนด์ของ Givi ครับสำหรับนักขี่แล้วอยากจะให้แวะเข้ามาชมนะครับ มีหลายอย่างมากทั้งอุปกรณ์ตกแต่งรถ อุปกรณ์ตกแต่งคนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรไว้บริการที่ Givi Point บนถนนพระราม 3 บ้างครับไปครับ เข้ามาด้านในแล้ว
สวัสดีครับ
นี่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
พี่ชื่ออะไรครับ
นิวครับผม
พี่นิวนะครับ พี่นิวอยู่ประจำที่ร้านนี้เลย
ครับผม
ในตำแหน่งอะไรพี่
เซลล์ดูแลโชว์รูมครับพี่
แน่นอนว่าสินค้าทุกอย่างพี่นิวรู้จัก
ครับ
รู้กระทั่งราคา
ครับ
น่าถามได้ มีอะไรถามได้คราวนี้
ครับ
วันนี้ผมรบกวนพี่นิวแล้วแหละ อยากจะให้พี่นิวเนี่ยพา เพื่อนๆผู้ติดตามช่องของผมเนี่ย ไปดูหน่อยว่าที่เนี่ย มีอะไรขายบ้าง มีอะไรบริการบ้างมาที่นี่แล้วลูกค้าจะได้อะไร
ครับผม
เนาะแต่ว่าก่อนอื่นถามก่อนว่าตรงเนี้ยมันอยู่เป็นช็อปที่อยู่ริมถนนพระรามที่ 3 ใช่ไหม
ครับอันนี้เราเป็น
ครับ
BIKEMATE พระราม3ครับผม
ชื่อร้านปะ
ก็จะ ไบเมด
ชื่อร้านว่า BikeMate
ไบเมดพระราม 3
แต่ว่าป้ายข้างหน้าขึ้นเป็น
ชีวิพอยต์
Givi Point อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าฮะ ก็คือ GIVI Point เป็นแบรนด์ของสินค้าที่เรานำเข้าจำหน่ายนะฮะแต่แบรนด์ของเราเองบริษัทเราเองเนี่ยปั้นทำแบรนด์คือ
ครับ
bikemate.net อ่าฮะ
นะครับ อันเดียวกันนะ
ครับ
อันเดียวกันนะ ไม่ต้องงงนะครับ
ครับ ครับ
เป็นตัวแทนจำหน่าย Givi ผู้เดียวในประเทศไทยไหม
ผู้เดียวครับ
นั่นแสดงว่าไม่หลงแน่นอน BikeMate กับ
อ่าฮะ
Givi อันเดียวกัน
search ใน map มาได้สอง location เลยครับ bikemate.net กับ
ครับ
GV Point
โอเคนะครับ
อ่าฮะ
หาไม่ยากแล้วคันนี้
ครับ
นะครับ อันนี้ เอาเริ่มจากแบรนด์แรกเลยแล้วกัน บอกนิดนึงว่าผมแอบสอดส่องสายตา มันมีมากกว่าแบรนด์ Givi
ครับ
ที่นี่มีบริการมากกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวมีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวให้พี่นิวพาไปดูตั้งแต่หน้าร้านเลยดีกว่าป่ะพี่เดี๋ยวไปรับเริ่มต้นกันหน้าประตูครับพี่ป่ะ
ครับได้ครับ ครับ
ชวบนี่เข้าประตูมาเจอโซนแรกเลยครับ
ครับผม โซนแรกนี่ก็จะเป็นโซนของกล่องท้ายมอไซค์นะครับ กล่องท้ายมอไซค์เนี่ย กล่องของ GIVI อ่ะ จะบอกอย่างคือเรามีโรงงานผลิตฐานผลิตเนี่ยสองที่หนึ่งคืออิตาลีนะครับ ก็จะผลิตพวกปี๊บอลูมิเนียม สินค้ารถใหญ่เป็นพวกบิ๊กไบค์พวกเนี้ยครับ แล้วก็ทางมาเลเซียฐานผลิตที่มาเลเซีย มาเลเซียจะผลิตพวกกล่องเล็กกล่องพลาสติก เป็นโพลีพรอพิลีนนะครับ เป็น PP ก็จะเป็นรถตลาดในบ้านเราส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีขนาดเริ่มต้นที่ 20 กว่าลิตร จนใหญ่สุด 45 ลิตร ในฝั่งของมาเลเซียนะครับ เราจะเรียกว่ากล่องรุ่นนี้จะเป็นกล่องเอเชีย นะครับ ส่วนปี๊บอลูมิเนียมพวกนั้นจะเรียกเป็นกล่องอิตาลีนะฮะจะมี2ฐานผลิต สินค้าเป็น2ลายจะไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
ราคาเริ่มต้นตัวนี้มีราคาที่ 1,690 บาท
ครับ
พันกว่าบาท
ไหนตัวไหนพี่ตัวไหนอยู่ไหมอยู่ไหม
อ่ะ หยิบให้ดูครับ
ด้านในด้านในด้านในโอ้มีสองแผงสองแผง <laughs> อ๋อนี่นี่นี่มาแล้วครับ พันกว่าบาทนี้ rack ด้วยไหมพี่
ตัวนี้ไม่รวม rack นะครับ
rack ต่างหาก
rack ส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถเล็กสตาร์ทที่
อ่า
800 บาท
อ๋อก็โอเคนะ
นะครับ rack ท้ายเนี่ยเริ่มต้นที่ 800 บาทจนสูงสุดไปประมาณ 2,500 2,500 ก็จะเป็นของ
ครับ อื ม
X-Max
ครับ
300 ก็ประมาณ 2,500 ประมาณนั้นครับ
แล้วแต่รุ่น
แล้วแต่รุ่น
ครับ
ก็ rack รถในตลาดเนี่ยประมาณ 90-95% เรามีทุกรุ่นนะครับตั้งแต่
อืมในประเทศไทยเนี่ยมีแน่นอน
100 ซีซีจนถึง 1,000 ซีซี
ว้าว
เรามีประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับผม
โอเคครับนี่ก็เป็น
ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นครับ
อ่าฮะ จุเท่าไหร่นะ
1,690 30 ลิตรครับ
30 ลิตรนะครับ
ชื่อรหัสว่า E 30 E 9 N ขอโทษทีครับ
ครับ ครับ
E 19 N
เหลือเฟือครับเหลือเฟือกันแดดกันฝนทนแน่นอน
นะฮะ กันแดดกันฝนได้เก็บหมวกน็อกได้1ใบ
ครับ นี่เห็นไหมข้างใน
ครับ
นะครับ
อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีตัวถาด ครับผม
อ่า
ถาดยึดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าฮะ
พร้อมติดตั้ง
ครับล็อกกุญแจนะพี่เนาะ
ครับ
safety กันหายกันขโมยได้แน่นอน
ใช่มีกุญแจล็อก ครับเดี๋ยวผมพาไปดูตัว
อ่าฮะ
best seller ของเราครับ
ครับผม
ด้านนี้เลยครับ
best seller ครับ
best seller ของ Givi จะมี
มันต้องมีตัวพระเอก
2 โมเดล
ครับผม
ก็คือ 1 คือจะเป็นรหัส E43 NML
ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้ครับ
ว้าว
3,000 กว่าบาทครับผม
กี่ลิตรพี่เนี่ย
43 ลิตรครับ
โอ้ใหญ่นะ
ครับผม แต่ตัวนี้มันก็จะมีหลายเวอร์ชันมีทั้งตัวธรรมดา
ครับ
ตัวฝาดำตัว advance
อืม
อย่างตัว ธรรมดาคือตัวนี้ ตัวนี้คือตัวเริ่มต้นของเขา ก็จะมี
ก็สวยนะ
cover ข้างบนเป็นโลโก้
อ๋อมี
Givi นะครับ
แถบสะท้อนแสงด้วย
ใช่ ตัวนี้จะทำสีสะท้อนแสงมานะฮะเคลือบฉาบสีสะท้อนแสงมา
อ่าฮะ ครับ สวยสวยสวย
ครับ 43 ลิตรแต่ในเวอร์ชันที่
อ่า
1 ต่อมาพัฒนามาเป็นเวอร์ชันที่
อ่า
2 คือถอด cover ออกทำ
อ่า
ราคาต่ำลงมา
อืม
ครับ แล้วก็จะมีเวอร์ชันที่ 3 แต่ตอนนี้ไม่มีโชว์
อ่าฮะ
นะฮะ มีประมาณ 3-4 เวอร์ชัน43 ลิตร
ครับ
แล้วก็ต่อมาจะเป็นไซส์ 32 ลิตร
ครับ
B32N ตัวเนี้ย best seller ของเราครับ
นี่ best seller ครับพระเอกของเราครับ
ราคา 2,490 32 ลิตร
2 year warranty ด้วย
ใช่ครับ
ทุกใบไหมพี่
ทุกใบครับ
อ๋อ2 ปีการันตีมีปัญหาวิ่งมานี่ได้เลย
ได้เลยครับ
ครับผม
ลูกค้า มาติดตั้งที่นี่เรามีมุมสวิตตรงนี้ครับ
ว้าว
ครับผม
อ๋อพร้อมเลย
มาติดตั้งได้ก็จะคิดค่าติดตั้งค่าบริการเป็นแล้วแต่รุ่นรถไป เริ่มต้นที่150 บาท จนถึง 400 บาท
อืม ครับผม
แล้วแต่รุ่นแล้วแต่งานยากง่ายแค่ไหน ครับผม
แล้วถ้าลูกค้าอยู่ไกลสั่งไปทำเองติดตั้งเอง
ติดตั้งเองได้เลยครับส่วนใหญ่
อ่ามิ
rack เนี่ยถ้ารถตลาดเนี่ย rack มันจะขายไม่ยากมันจะน็อตประมาณ4ตัว
ครับ อ
ถอด rack เปลี่ยน rack
ืม
แล้วก็ติดตั้งเองได้เลยครับ
มันไม่ต้องดัดแปลงรถใช่ไหม
<coughs> ไม่ต้องครับตรงรุ่นเป๊ะ
นั่น นั่นคือข้อดีของการใช้ตรงรุ่นนะครับ
ฮะ ไม่ยุ่งกับตัวรถเลย
ครับ
ถอดแค่มือจับหลังออก
ไม่เสียราคาครับผม
ไม่เสียครับ
อีกด้านหนึ่งของผนังเลยแล้วกันเต็มปึ๊ดเลย
ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของกล่องอิตาลีครับที่ผมแจ้งไว้ตั้งแต่ทีแรก
คือ ผลิตในอิตาลี
Made in Italy ครับ Made in Italy เลยก็จะทำพวกกล่องพลาสติกไซส์ใหญ่
Made in Italy เลย นะ ครับ อ่าฮะ
ปี๊บอลูมิเนียมงานเหล็กต่างๆพวกกันล้ม
ครับ
crash bar
อืม
rack บน rack ข้างนะฮะแล้วก็ตัว windshield
ครับที่เห็นฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับโชว์อยู่นะครับ
ครับผม ครับ ครับก็อิตาลีก็จะมีแนะนำเริ่มต้นที่เป็นตัว V47 ขนาด 47 ลิตร
ครับ ฮะ
มันก็จะมีอยู่3สี4สี
พวกนี้ประมาณแบบไปใส่บิ๊กไบค์ไหมพี่ ประมาณนั้นเลย
ก็ได้หมดครับ
ได้หมดเหรอ
ได้หมดครับพี่ตั้งแต่ X-Max Forza พวกนี้ก็ใส่ตัวนี้ได้
อืม ขอให้ body รถมันใหญ่ๆหน่อย
ใช่ครับ
อืม
ก็เหมาะสำหรับรถที่โครงสร้างใหญ่นิดนึง
อ่าฮะ
ครับผม
ให้มันดูเหมาะสมกันนะ
ใช่ก็จะเริ่มต้นที่ 47 ลิตร
ครับ
มันก็จะเป็นตัว V47 ก็จะมี4โมเดลแต่ตอนนี้โชว์อยู่3 ก็จะมีตัว
ฮะ
cover ตัวนี้เป็นสีเงินแล้วก็ตัว Kevlar ครับผมแล้วตัว reflector ก็จะมีสีแดงสีแดงกับสีดำ
ครับ
ครับผมสามารถซื้อไฟ LED เพิ่มได้ตัวนี้
อ่าฮะ
6 เมตร
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นชุด
แล้ว
กระเป๋าใหญ่นะครับสำหรับรถแล้วก็การเดินทางไกลๆนิดนึง
ถ้า soft bag เราก็จะมีเป็นตัว
ผมมีให้เลือกเยอะมาก
tank bag คือกระเป๋าติดถังตัวกระเป๋ามัดท้ายนะฮะแล้วก็ตัว
ฮะ
tunnel bag ตัวกระเป๋าสกูตเตอร์ นะครับที่เราขี่สกูตเตอร์ใช่ไหมกระเป๋าถังก็อยู่ตรงหว่างขาเราบนถังน้ำมัน
อันนี้คือใช้กันรุ่นไหนครับ
เป็นสกูตเตอร์ได้ทุกรุ่นครับ
สกูตเตอร์บ้านเราใช้เยอะด้วย
ใช่
X-Max Forza
X-Max Forza XADV PCX
PCX XADV ได้หมด
ได้หมดครับ
อ๋อ แต่ต้องน่าจะต้องตัวใหญ่หน่อยป่ะพี่ตัวสัก300อะไรเงี้ยนะ
300 ขึ้นไป
300ขึ้นไปเนาะ
ครับผม
อืม งั้นแสดงว่าถ้า PCX ก็จะเล็กไปนิดนึง
ใช่ครับแล้วก็จะมีตัว
โอเค
tank bag ครับ
ครับ
tank bag ตัวนี้ก็เป็นกระเป๋าติดถังการทำงานก็เป็นแบบนี้ครับเป็นวงแหวน
ว้าว
แล้วก็วิธีการปลดล็อกคือเราเกี่ยวแค่นี้
อ๋อคือปลดออกแล้วก็หิ้ว
ใช่ ใช่ครับเป็นกลไกของมันเวลาเราจะต้องซื้อแหวนถังตัวนี้1ชุดก่อน
ไปได้เลย อืมฮะ
ติดตั้งกับตัวถังน้ำมันเราก่อน
ครับ
จะเป็นแหวนปุ๊บเราเอากระเป๋าเนี่ยโยนใส่แหวนถังปั๊บ เข้าล็อกเลยเป็นตัว
มีแม่เหล็กเหรอ อ๋อเขี้ยวล็อก
เขี้ยวล็อกครับ
อืมเขี้ยวล็อก
กลไกเป็นแบบนี้
ครับครับ
ครับผม
อ๋อตอนใส่ก็คือกดลงไป
ใช่ครับ
ตอนปลดก็โยกเขี้ยวมันนิดนึง
ใช่ครับ
โอเค อันนี้เป็น soft นะครับ soft bag ที่บอกใช่ไหม
แล้วก็ตัวนี้เป็นต
โอ้นี่ใหญ่
ัวกระเป๋ามัดท้ายตัวนี้วัดรัดบนเบาะท้ายเรา
ครับ
ก็อยู่เบาะท้ายก็อยู่ทรงนี้ครับ
อืมรถสปอร์ตน่าจะเหมาะแล้วเนี่ย ส่งแล้ว
สปอร์ต naked
ประมาณนั้นประมาณนั้น
touring ก็ได้ครับไปได้
ครับ ฮะ โหหลากหลายมาก
ครับ
ครับ เดี๋ยวเห็นมี windshield ข้างในด้วยพี่
แล้วก็มี windshield ครับ บานใหญ่ๆเนี่ย ตัวนี้เป็นของ เวสป้า
ฮะเวสป้าใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
เวสป้าเป็นตัวใหญ่ใหญ่มากครับ
โอ้โห
คือกินลมมาก
อืม
ครับผม
ฮะ
ต่อมาก็จะเป็นตัว shield เนี่ยที่เราขายดีสุดตอนนี้เป็นของ Forza 350 ครับ
อ๋อ
ยอดขายถล่มทลายครับ ขายไปแล้ว100 กว่าบาน
อืม Forza
ครับผม Forza 350 พวกนี้จะเป็นของ touring หมด
เดี๋ยวนะ Forza 350เขาเป็นไฟฟ้าด้วยไหม
ไฟฟ้าก็ติดตั้งได้ครับ ไม่เกี่ยวกับตัว windshield
อืมคือ
มันยกขึ้นยกลงได้เลย
ก็คือใช้ ชุดจุดยึดเดิม
ใช่ครับ จุดยึดเดิมเลย
ต่างกันที่รูปทรง
ใช่ครับ
แล้วของเรานิดนึงพี่มันเหนือกว่าของเดิมยังไง
คือความเคลียร์กว่า
Forza เนี่ย ทรง
รูปทรงตัดลมได้ดีกว่าครับ มันจะสูงกว่าเดิมประมาณ 17 เซน
ครับ
ครับผม
ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้ Forza ไม่มีโชว์ครับ
เอาเหรอ
ครับผมตัวนี้เป็น
คือขายหมดแล้ว
ของนั่นที่อยู่ในสต็อก
<laughs> ขายดีจัด
คือ ขายไม่ทันจนเอาขึ้นมาโชว์ไม่ได้หมดครับ
อ่า ครับ ฮะ
ยิ่งขายยิ่งหมด
อืมอันนี้มาพูดถึงเรื่องนี่ข้างหลังพี่ต่อเลย
ครับ
ผมเห็นแล้วเป็นกระเป๋าที่แบบว่า
ตัวนี้เป็น
มันโหหลากหลายมาก
กระเป๋ามีหลากหลายครับ
โอ้ยกันน้ำกันน้ำ
กระเป๋ากันน้ำ
อืม
กระเป๋ามัดข้าง
ครับ
ไอ้ตัวนี้เป็น inner ครับโทษทีครับเป็น inner ใส่ในปี๊บ
อืม อ๋อ
ตัวนี้เป็นกระเป๋าข้าง
อ่าฮะ อ๋อมีนี่มีตัว สำหรับอันนี้ก็ต้องมี rack ไว้เกี่ยว
เกี่ยวตัวนี้เกี่ยวกับตัว rack ข้างครับ
อ่าฮะ
ครับผมตัวนี้เป็นกระเป๋าข้าง
อ๋อแต่เป็นกระเป๋าเขาเรียกอะไร soft ป่ะ
เป็น soft bag เหมือนกัน ครับ
soft bag เหมือนกันเนาะ
ครับผม
อืม
แล้วแต่แบบนี้เป็นแบบมัด อันนี้มัดข้าง
ฮะ ครับ
อันนี้เป็นกระเป๋ามัดท้าย มัดท้ายก็จะมี3-4ไซส์ครับ
ครับ
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่
อ๋อนั่นมี
แล้วมีไซส์กลางนี่
ครับ
พวกนี้เป็นมัดท้ายหมดสำหรับเดินทาง
โหนี่ใหญ่มาก6.5 ลิตร
ไม่ นักเดินทางคนเดินทางที่ไม่ชอบติด rack ไม่ชอบติดกล่องที่มันให้มันแบบดูทางการเกินไป
อ่า
พวกนี้ก็มัดท้ายได้ เพราะว่าหนึ่งที่ใต้กระเป๋าเนี่ยเป็นเคสแข็ง
ครับ อื
มันจะดันทรงได้ครับ
ม ไม่ย้วย
ใช่อยู่ทรง
เวลาขี่แล้วไม่หูบลงเข้าไปหาล้ออืม
ใช่ครับ ใช่ครับมันจะอยู่ทรง
ครับ นี่ก็ใช่ทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของกระเป๋านะครับมีให้เลือกเยอะมากหลายขนาด ครับแวะมาดูกัน